ว่าคนที่มาเรียนที่บ้านจะมีแบบ ลาออกมาเหมือนที่ผมบอกลาออกมาเลยก็มาดูแบบ
อ่า
full option แปลงหลังบ้านเลยแล้วก็
อ่า
ยังทำงานประจำก็ดูแปลง ที่ปลูกไผ่ที่การจัดการง่ายๆไผ่ขาลำ
อ่า
แต่ถ้าเป็นแปลงโมเดลเถ้าแก่แบบร้อยไร่พันไร่ ก็จะใช้โมเดลนี้เพราะว่าเถ้าแก่เขาไม่เอารายได้รายวัน
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้มากับอาบู แล้วก็คนนี้หลานอาบูนะ เพื่อมาชมตรงนี้เราเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้จะเป็นแปลงศึกษาไผ่ ร่วมปาล์ม
ไผ่ร่วมปาล์ม
ไผ่ร่วมปาล์ม
น่าสนนะน่าสนนะอธิบายหน่อยครับเป็นอย่างไร
ครับ แปลงนี้เป็นแปลงศึกษาแปลงแรกที่เรา test ว่าไผ่เนี่ยมันจะเอามาปลูกร่วมกับปาล์มได้ไหมนะครับโด
อ่า
ยณตอนนั้นอ่ะมันไม่มีองค์ความรู้เรื่องการเอาไผ่มาปลูกร่วมปาล์มเราก็เลยเอากิมซุงที่เรามีมาลองใส่ test ดู
ครับครับ
แต่ว่าในการ test คือเราพบว่ามันปลูกได้
อืม
หนึ่งแล้วมันปลูกได้แต่ว่าปัญหาที่สองก็คือมันกระทบผลผลิตไหมนะครับเราก็เลยเก็บผลผลิตเก็บสถิติข้อมูลก็ปรากฏว่า
อ่า
สวนปาล์มที่มีไผ่เนี่ยผลผลิตไม่ได้ด้อยลงยังของผมเนี่ยอยู่ที่4 ตัน 2ต่อไร่ต่อปี
อ๋อ
แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการจัดการ
ครับ
ก็คือถ้าเลือกไผ่ที่มันจัดการยากๆอย่างกิมซุงเนี่ย
ครับ
เวลาที่คนทำงานยกเคียวขึ้นเนี่ยมันจะทำงานลำบาก
ไปเกะกะ
มันจะไปเกะกะ
อ่า
รุ่นหลังๆของคนที่ปลูกไผ่ในสวนปาล์มที่เข้ามาเรียนที่บ้านเราก็เลยเปลี่ยนชนิดไผ่ตัวนี้เราไม่แนะนำแล้ว แต่ว่าตอบโจทย์คือมันทำได้
เพราะ ทำได้ไม่กระทบเลย
ไม่กระทบเลยได้ผลดีด้วย
อ่า
เพราะว่าถ้าเทียบกับ ว่ามันไม่มีอย่างอื่นเลย
มันก็ได้แค่อย่างเดียวมัน
มันก็ได้แค่อย่างเดียวแต่พอมันมีไผ่เข้ามาร่วมมันมีช้อยเพิ่มขึ้นรายได้เพิ่มขึ้น
เป็นรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่ง
ใช่รุ่นหลังของแปลงอื่นๆที่ไปทำแล้วก็ขยายผลออกไปในแปลงเครือข่ายส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นซางมน
สั่งหมดได้อะ
ตัวที่ได้จริงๆทุกตัวที่ไม่มีกิ่งอ่ะ ได้หมดตัวที่เหมาะที่สุดที่ผมมอง ก็ยังเป็นดำชวาเหมือนเดิม
จาวาแบล็กหรือดำชวา
ใช่เพราะว่ามันยิ่งมันล่มอย่างเงี้ยกอมันไม่บานแล้วเวลาคนทำงานเอาผลผลิตปลามันทำง่าย
อันนี้ ไม่เกะกะกัน
มันไม่เกะกะ
แล้วเมื่อกี้มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าหน่อดกด้วย
หน่อดก
หน่อดกด้วย
แล้วอยู่ในที่ร่มเติบโตดี
เติบโตดีนี่คือจาวาแบล็กแต่ว่าซังหม่นซึ่งคนทั่วไปรู้จักกันอย่างดีแล้วก็ปลูกกันเยอะก็ลงได้ด้วย
ใช่ ลงได้ด้วย ก็แยกช่วงอายุมันจะมีช่วงอายุที่ปาล์มยังเตี้ยๆอยู่
อ่า
ไผ่เนี่ยมันจะโตเร็วช่วงอายุประมาณปาล์ม 6-7 ปีเนี่ยก็จะให้ทำเป็นแปลงผลิตกิ่งพันธุ์เป็นหลัก เพราะว่ามันตัดยอดไผ่ไว้ให้เตี้ย
อ๋อ
ไม่ให้ไปบังแสง
อ๋อ ประมาณสูงโดยประมาณเท่าไหร่2 เมตร 3 เมตรหรือเท่าไหร่
2 เมตร 2 เมตรไม่เกิน3 เมตรเพื่อให้ง่ายกับการจัดการ
คือหมายความว่าปาล์มนี้ก็ยังได้แสงอยู่ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงว่าเราควรจะลงเมื่อปาล์มอายุเท่าไหร่ถ้าเราเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ยแนะนำว่าเราควรจะเริ่มเมื่ออายุปาล์มได้เท่าไหร่
ณปัจจุบันที่พวกผมทำกันก็คือลงกันทุกช่วงอายุเลยที่เจ้าของปาล์มมีตอนนี้เลย
อ้าว อ้าวเหรอ
สมมติว่าลุงกรมเพิ่งจะเริ่มปลูกปาล์มเตรียมจะปลูกเดือนหน้าเงี้ยกันใหม่เลย วางระยะวางใหม่หมดจากชาวบ้านปลูก9คูณ9เราขยับเป็น12หมดตอนนี้
อ๋อ12 คูณ 12หรืออะไร
12คูณ9
อ๋อ12 คูณ 9
12คูณ9เพื่อที่จะให้ลงไผ่ได้และลงไม้เศรษฐกิจอย่างอื่นได้ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีสวนปาล์มอยู่ก่อนแล้ว
อ๋อ อืม
สมมติว่าปาล์มเขาอายุ3ปีก็ลงได้
อืม
แต่ว่าเจ้าของแปลงจะต้องรู้ว่าการจัดการในช่วง 2-3 ปีแรกเนี่ยที่ปาล์มเรายังไม่สูงเนี่ยให้ทำเป็นแปลงผลิตกล้า
คือตัดยอด 2-3 เมตร
ตัดยอดหมด ใช่ทำกล้าทำหน่อเป็นหลัก
อ๋อ
แต่พอปาล์มเหมือนปาล์มไซส์ใหญ่เหมือนผมอย่างเงี้ยปาล์มสูง
อ๋อ อันนี้กี่ปีโดยประมาณลุงจะได้เรียนรู้ด้วยปาล์มอย่างนี้
20รวมๆ20กว่าแล้ว 22 23
โอ้นี่ปาล์มนี่มันปกติ25 ปีได้ไหมปาล์มหรือเกิน
ถ้าดูแลดีๆเกิน
เลิก
แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ25 25ก็ค่าล้มข้าวนะ
ก็ล้ม และความถามให้ความรู้หน่อยว่าเราล้มนี่นะไอ้ต้นปาล์มเนี่ยถ้าเป็นต้นไม้ไม่ใช่ต้นหมากต้นมะพร้าวต้นตาลโตนดเนี่ยเขายังทำไม้ได้ปาล์มได้ไหม
ในไทยยังไม่เห็นใครทำนะครับแต่ต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศมีการเอาต้นปาล์มเนี่ยมากลึงเป็นแจกันจีน
เหรอ อ๋อเหรอ
เริ่มเห็นมีข้อมูลมีการทำบ้างแล้วแต่ในไทยยังไม่เห็นในไทยก็สับ
อ๋อ ก็คือเผาหรือว่าทำเป็นไอ้ด้วงสักคู
ส่วนใหญ่ก็ด้วงสาคูแล้วก็บ้างก็ล้มแล้วก็สับเป็นปุ๋ยเอาแมคโครสับ
อ๋อเป็นไอ้ตัวสับ ปาล์มกับไผ่นะอันนี้อยู่ภาพของ20
ใช่
ปีปาล์ม20 ปีไผ่นี่ก็ประมาณกี่ปีได้มองภาพนี้ก่อน
ใช่ 10ประมาณ10ตีว่า10อ่ะเพราะว่ามันทำหลังแปลงหลังบ้าน
อ๋อ โอเคเอานี่คร่าวๆนะอันนี้ก็คือก็ทำได้พูดง่ายๆนะแต่เพียงแต่ต้องมีการจัดการดีๆ
ระวังเหยียบขี้หมานะ ใช่ใช่
มีการจัดการดีๆ มาต่อความคิดแล้ว
แปลงนี้มันจะไม่เหมือนกับสองแปลงหลังบ้านที่เราไปดูเมื่อกี้
ครับ
แปลงนี้จะทำอีกโมเดลหนึ่งให้เถ้าแก่ เพราะว่าคนที่มาเรียนที่บ้านจะมีแบบ
อ่า
ลาออกมาเหมือนที่ผมบอกลาออกมาเลยก็มาดูแบบ
อ่า
full option แปลงหลังบ้านเลยแล้วก็
อ่า
ยังทำงานประจำก็ดูแปลง ที่ปลูกไผ่ที่การจัดการง่ายๆไผ่ขาลำแต่ถ้าเป็นแปลงโมเดลเถ้าแก่แบบร้อยไร่พันไร่
อ่า
ก็จะใช้โมเดลนี้เพราะว่าเถ้าแก่เขาไม่เอารายได้รายวัน
อ่า
เขาต้องการแบบเป็นทรัพย์สินฝังไว้ในแปลง
อืม
ก็จะเป็นการปลูกไม้เศรษฐกิจร่วมในสวนยาง
ไม้ที่แนะนำไม้อะไรบ้างที่ร่วมเป็นสวนยางในภูมิภาคนี้ที่ตอบโจทย์แล้วได้ดี มีอะไรบ้างอันนี้คือ
ถ้า อันนี้พยุง
พยุง
นี่พยุง
มีพยุงหนึ่ง
หนึ่งพยุงสองพยอมที่โตดี
ตะเคีย นนี่ป่ะ
ตะเคียนก็โตดีนี่ตะเคียน
ตะเคียนพยอมสามแล้วนะตะเคียนพยอมอันนี้พยอมเหรอ
นี่พยอม ใช่นี่พยอม
เดี๋ยวลุงพยายามจะเรียนรู้พยอมนี่ผมยังจำชื่อ
นี่พยอม พยอมโตดีสุด
เลิก
พยอมจะโตไวที่สุด
พยอมพยอม
พยอมนี่ประมาณปีที่7
นี่นะ
ใช่ครับ
พยอม พยอม
เมื่อก่อนอ่ะคนจะไม่เอาไม้มาปลูกในสวนยางก็บอกมันล่มมันโตช้า
อ่า
แล้วก็ไม้มันผอม
อืม
ไม้มันไม่ได้หน้า เปรียบเทียบกับไม้ที่คนอื่นปลูกกลางแจ้ง
ครับ
ผมว่ามันโตช้าด้านอ้วนอ่ะแต่ด้านสูงมันเร็วกว่า
มาเร็วกว่า
ใช่มันเร็วกว่า
เดี๋ยวอีกทีหนึ่งตอนมาเริ่มปลูกไม้พวกนี้ยางอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นยางประมาณปีที่12 13แล้ว
12 13แล้วเริ่มปลูกไม้
ใช่
ปลูกกึ่งกลางถ้าจะเอาคร่าวๆคือปลูกกึ่งกลาง
ปลูกกึ่งกลางปลูกกึ่งกลาง ปลูกกึ่งกลาง
ฝั่งนี้ห่างประมาณเท่าไหร่3 เมตรเลยมั้ย4 เมตร
จริงๆตอนที่เราปลูกครั้งแรกเราปลูกเก้าก่อน
อ๋อเหรอ
เราปลูกตะเคียนก่อนเราปลูกรุ่นแรกก่อนอันนี้ยังไม่มี
อ๋อ
เราปลูก9 เมตรก่อน
แต่อยู่กึ่งกลาง
พอ ใช่พอไม้รุ่นแรกโตปุ๊บเราลงรุ่นสอง
เข้ามาแทรก
เราลงตรงกลางเป็น4 เมตรครึ่ง 4.5 ครับพอรุ่นสองเริ่มโตนะครับเริ่มเราเห็นแล้วว่ามันเริ่มไปได้แล้วเราลงรุ่นสาม
4.5 โอ้นี่วิธีคิดแปลกดีนะ
นี่เราลงรุ่นสามอีก
นั่นก็คือ
ก็คือสับคู่แล้ว
ไอ้นี่ไอ้ที่ว่าไอ้
อันนี้
ไม้ท้องถิ่น
สามพรไข่เขียวใช่ไม้ถิ่น
ไม้ถิ่น
เราลงรุ่นสามไว้แล้วเตรียมลงรุ่นสี่ด้านนี้
โอ้คิดแปลกเนาะ
เพราะว่า โจทย์ที่เราตั้งคือเราต้องการให้เป็นป่า
อ๋อ
ถ้ามันเป็นป่ามันต้องคละ
คละกันไม่เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่มันต้องไม่เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็
แล้วแต่ละรุ่นมันจะห่างกันกี่ปีอะ
จริงๆไม่แน่นอนอยู่ที่ว่าเวลาเราเตรียมกล้าไม้มากกว่า
อ๋อ
เหมือนผมทำรุ่นหนึ่งรุ่นสองอะเราใช้กล้าของศูนย์เพาะกล้าของป่าไม้
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วๆมันเลยเหมือนจะโตช้าใช้เวลานานแต่พอเรามาทำเกษตรแบบเต็มตัวเราเริ่มมีเวลาเราเตรียมกล้าไม้เองเพาะกล้าไม้เอง
มัน เลี้ยงไว้ก่อน
ใช่เราเลี้ยงไว้ก่อนใช้
ส่วนใหญ่ความสูงนี่จะถามความสูงขนาดไหนที่คุณเอาไปลงที่จะสวยสำหรับโมเดลแบบนี้
อย่างน้อยๆความสูงกล้าไม้สัก
สัก หัวเข่าไหม
อย่างน้อยๆอย่างน้อยๆที่ผมใช้ที่นี่ประมาณ50
ชาวบ้านเหรอ
เซน
50 เซนหัวเข่า
แต่ว่าเราใช้ถุงไซยาวเพื่อไม่ให้รากมัน
คล้ายๆถุงของ
ไม่รากมัน ต้นยางใช่
ยางพารา นี่ก็คือนี่เห็นแล้วได้ผลแล้วนะครับเอาทวนอีกทีเมื่อกี้บอกมี3ตัวเองมีพยอม
ใช่ พยอมพยุง
มี พยุง
ตะเคียน
ตะเคียน3แล้วมีอย่างอื่นไหม
ยางนา
ยางนาก็มี
มะฮอกกานี
มะฮอกกานีก็ได้
จำปาทอง
จำปาทองขอรู้หน่อย
จำปาทองถ้าแปลง
ผมอยากรู้ว่าคนใต้เนี่ยเจอไหมเจอ
จำปาทองจริงๆมันอยู่แปลงนู้น
ไม่เห็นตรงนี้เลยอยากรู้เพราะว่าไม่เคยเห็นว่ามันหน้าตาแบบไหน
แป ลงนี้ไม่ได้เอามาลงไว้
ไอ้คำว่าจำปาทองเนี่ยมันไม่ใช่จำปาดอกหอมๆไม่ใช่ใช่ไหมชื่อมันเหมือนกันแต่คนละตัว
อันนั้นเป็นจำปาอันนี้เป็นไม้จำปาทอง
คนละตัวพูดง่ายๆ
จำปาทองมันจะเป็นไม้เศรษฐกิจเขานิยมไว้ทำพวก ประตูหน้าต่าง
หรือว่าลุงจำปา
บ้าน ใช่โรงจำปา ด้วย
แต่ลุงเนี่ยมีความรู้สึกถ้าเขาพูดกับจำปาทองนึกว่าไอ้ดอกหอมๆจะปีจำปาคนละเรื่องกัน
คนละตัวนะผมคนละตัวเลยคนละตัว
คนละตัวเข้าใจแล้วทีนี้
ขนุนปานอ่ะทางนี้เรียกขนุนปาน
อ๋อขนุนป่าใช่ไหม
ใช่ขนุนป่าขนุนป่าทางนี้เรียกขนุนปานมันภาษานู้นมันก็ขนุนป่า
ขนุนป่าโอเคโอ้ยนี่สวยเว้ยแปลงนี้
ใช่ครับ
สวยมากเลยนี่ยางนี่ก็ยังกรีดอยู่มั้งหรือว่าตอนนี้หยุดแล้วเนี่ย
ยางจริงๆยางยังกรีดอยู่แต่ว่าเราให้หยุดกรีดไปก่อน
มันว่ายังไม่ถึงระยะมันที่อยากกรีดนะ
คนงานหายากด้วยแล้วก็ เรา เราอยากกรีดเองอะถ้าเอาจริงๆอะ
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆสมมติว่าเรามียางพันต้นแปลงนี้มันพันกว่าต้นนะ
เนี่ยนะ
เราให้คนงานกรีดอะมันแบ่งครึ่งครึ่งกัน
พัน ครับ
ก็เท่ากับว่ายางเราเหลือ600ต้นตีว่า600ต้น
ก็ให้เขาครึ่งหนึ่ง
ใช่เพราะให้ของครึ่งนึงจริงๆถ้าเราปิดกรีดแล้วเรากรีดเอง600ต้นเนี่ยเรากรีดรอด
เลย
ก็เลยปิดกรีด แปลงนี้เมื่อก่อนเราไม่คิดจะลงไผ่นะครับเพราะเราอยากสร้างเป็นป่า ปรากฏว่าเมื่อตอนที่เรายังไม่มีต้นไม้เนี่ย ไอ้สวนปาล์มข้างล่างเมื่อกี้พอหน้าแล้งอ่ะมันจะแห้งดินจะแห้งเลยเพราะมันเก็บน้ำไม่ได้
อ่า อ่า
แต่พอผมปลูกต้นไม้ผ่านมา9 ปีเนี่ย ไอ้สายห้วยลำห้วยที่สวนปาล์มมีน้ำตลอดทั้งปีเลย
โอ้มันชุ่มชื้นเนาะ
มันชุ่มชื้นแต่มันมีข้อเสียพอไม่มีไผ่
อ่า
ผิวดินมันแห้ง ความชุ่มชื้นในแปลงอ่ะไม่ได้
อืม
ระดับตื้นเนี่ยแห้งแต่น้ำไปอยู่ที่ลึก
อ่า อืม
มันกลับกันเลย
กลับกัน
ที่บ้านเราได้น้ำความชื้นผิวดิน
แต่ลึกไม่มี
แต่ลึกไม่มี
อ่า
แต่ที่นี่น้ำอยู่ลึก
อ่า
แต่ผิวดินไม่มี
เออกลับกัน
ปีที่9เราก็เลยเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่า เฮ้ยยังไงระบบนิเวศก็ต้องมีไผ่
อืมต้องเอาเข้าไป
ก็เลยเริ่ม ใช่ก็เลยเริ่มเอาไผ่มาใส่นะครับ
อืม โอเค
เดี๋ยวไปดู
อันนี้ก็คือจะปลูกอะไรที่มาทำชะมดเนี่ย
อันนี้เอามาลง
ไม้ป่าเหรอ
มะฮกกานี นี่เพิ่งปลูก
นั่นนะ โอ้จิ๋วๆเลยเนี่ย
ใช่
แจกมาแบบนี้มันจะรอดเลยนี่
ไม่ รุ่นหลังๆเนี่ยจะไม่ได้เพาะกล้าแล้วมาปลูกแล้ว
เอาเม็ดเลย
ก็คือพอเราเตรียมเมล็ดไว้ พร้อมที่จะปลูกก็คือเอาเมล็ดมาฝังเลย
อ๋อใช้วิธีนี้
แล้วก็ ปักงบทำเครื่องหมายเอาไว้
เพื่อให้รู้ว่าตรงนี้นะ
ใช่เพราะว่าถ้าเราปลูกอย่างเงี้ยมันโตเร็วกว่า รากแก้วอะไรต่างๆมันสมบูรณ์กว่า แต่เพียงแค่ว่าช่วง
ช่วงแรกช้า
แรกๆ ช้า
ช้า
แล้วก็
นี่คุณมีสารพัดเลยนะ
ใช่แปลงนี้มีไม้อยู่ประมาณ 1,000 ต้น
อ๋อจะว่าโอ้
ใช่ครับดำชวา
จะว่ามาฝังอยู่ในนี้ด้วย มีพื้นที่นี่9 ปีนะ
9 ปี
อันนี้เป็นอะไรตะเคียน9
ตะเคียน
ปี อยู่ในร่ม
ใช่ครับ โจทย์ตอนที่เราทำเนี่ยแปลงนี้ของพ่อน้องกาเซียเขา แต่ว่าพ่อเขาทำงานประจำเราก็เลยมองว่าถ้าคนทำงานประจำ ไม่ค่อยมีเวลาทำสวนง่ายที่สุดคือปลูกไม้ แล้วก็
อืม
พอปีที่เขาเกิดปุ๊บ ทั้งปู่ทั้งผมทั้งพ่อกาเซียก็ปลูกไม้ไว้ให้เขาเลย1,000 ต้น
อืม
ทยอยปลูกไว้ให้1,000 ต้นเพราะเรากะว่า เดี๋ยวพอเขาเรียนจบสัก24 25ไม้เนี่ยก็
สบายแล้ว
สบายแล้วนะครับ เราก็เลยปลูกเตรียมไว้
เรียกว่าเป็นเงินออมเงินฝาก
ใช่ใช่
ยิ่งกว่าเงินฝากอีกเป็นเงินก้อนใหญ่เลย
ก็เดี๋ยวจะพาไปดู
ไม้ที่เราเอามาปลูกเนี่ยนะ
ไม้ตอนนี้เลย
ขนาดไหนขนาดไหน
ไม่เอาขนาดก็คือเหมาหมดเลย ทั้งแปลงเนี่ยแปลงนี้มันมีอยู่ประมาณ1,000 ต้น
ไม้ยางหรือว่าไม้แบบนี้
ไม้นี่เลยไม้ที่เราปลูกเลยใช่
ไม้ป่าไม้ป่า
ซื้อตอนนี้โค่นอีก25 ปี
เอ้า
เป็นการจองไว้แต่ว่าไม้ที่เราปลูกเพิ่มอื่นก็คือเรายังปลูกได้เรื่อยๆ
นี่เป็น ควันเขาเรียกว่าลุงนี่ต้องเรียนรู้ใหม่ทำไมอย่างนี้จะทำอย่างนี้ยังไงคือยังไง
ก็สมมุติถ้าผมเดือดร้อนเงินตอนนี้มีคนพร้อมจะซื้อไม้เราแล้ว
อ่า
เพราะว่าเวลาคนที่เอาคนมีตังค์อ่ะคนที่เขามีตังค์ถ้าเขาเป็นเริ่มปลูกนับหนึ่งอ่ะมันช้า
อ่า อ่า
เขาก็เลยซื้อไม้จากเจ้าของแปลงที่มีไม้อยู่
ในหลักเกณฑ์หลักการเราจะต้องมีสัญญากันอะไรกันเพื่อว่า
จริงๆจริงๆมันก็ควรจะมีนะครับเหมือนไม้ผมตอนนี้เขาขอซื้อล้านหนึ่ง
อ่า โอ้
ที่เรามีอยู่1,000 ต้นเนี่ยโดยไม่ต้องมาดูด้วยโดยไม่ต้องมาดูว่า
เราถึงจะตัด
เราถึงจะตัดแต่ยกเว้นไม้อื่นที่เราปลูกเพิ่มนี่ของเรานะถ้าเราปลูกเพิ่มหลังจากนี้ไม้เรา แต่ถามว่าเราขายไหมเราก็ไม่ได้ขายนะเพราะว่า
อ๋อ อ่า
เวลาเราปลูกก็คือเราไม่ได้กะจะตัดอยู่แล้วเราปลูกให้มันมีมูลค่าไว้ในแปลงแล้วเดี๋ยวค่อยไปขายคาร์บอนเครดิตเอา
อืม อืมนี่แหละนี่แหละ
แต่ว่าให้เป็นแรงจูงใจว่าเวลาคนปลูกไม้ส่วนใหญ่จะนึกว่า ต้องรอไม้โตแล้วค่อยขายจริงๆไม่ใช่ก็คือ
อ่า
มันอยู่ที่ความต้องการณตอนนั้นเลยเพราะบางคนเขามีกำลังซื้อแต่เขาไม่อยากเสียเวลา
อืม อ่า อ่าซื้อเลย
ใช่ก็ลองตีง่ายๆสมมติผมเดือดร้อนต้องใช้เงิน
อ่า
ระหว่างเอาที่ไปเข้าธนาคารกับผมขายไม้1,000 ต้นที่เรามีเนี่ย
อืม
เรารู้ว่าเราปลูกใหม่ได้อยู่แล้วอันนี้เราขายได้เลย
พันต้นล้านหนึ่งก็คือต้นละพันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ทั้งเล็กทั้งใหญ่
มูลค่า
เล็ก
ซื้อไซส์เล็ก
ซื้อไซส์เล็กเหมือนเราเอาเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าอย่างนี้นะลุงพยายามจะเหมือนที่ดินวันนี้เราซื้อ 30,000
มันไปขึ้น
ใช่ไหม อีก30 ปีข้างหน้าที่ดินเนี่ยจะเป็นล้านหนึ่ง
ใช่
แต่เขาซื้อคุณแล้วอ่ะเงินผมจ่ายไปแล้วคุณจะมาเอาตอนนี่แบบเดียวกัน
ใช่ ใช่ใช่
แบบเดียวกัน
สมมุติเราเดือดร้อนเงินอ่ะ
อ่า
เราไม่ต้องเอาที่ไปเข้าธนาคารอ่ะ
เออวิธีคิดอย่างนี้ก็เข้าท่านะ
แล้วยิ่งเราคนปลูกต้นไม้นะเรา
เรา
อ่า
รู้ว่าตรงอื่นมันยังปลูกได้อีกอ่ะ
ก็ใส่เข้าไปดิ
แต่ว่าเราไม่ได้เดือดร้อนเงินเราเลยไม่ได้ขาย แต่ให้รู้ว่าเวลาคน
อืม มันเป็นโอกาส
มันเป็นโอกาสใช่ครับเวลาคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยเวลาเขาซื้อขายเขาไม่ได้ซื้อไม้ใหญ่
เป็นโอกาส เออเขา
ต้นละหมื่นสองหมื่นซื้อไม่ไหว
ใช่
เขาซื้อเขาเนี่ยเขาจะซื้อกันช่วงนี้แหละ
เหมาแปลงเลย
ใช่
เฮ้ยไอเดียดีเลยเนี่ยคุณผมว่าไม้ไผ่ก็ทำได้นี่ลุงกลมมาดูหมดแล้วนะครับ
ทีนี้ลุงมากับพี่เอามา
3-4 ที่นะครับแล้วอยากให้ ฝากหน่อยว่าที่นี่มีจุดอะไรที่มัน พูดง่ายว่ามันมีความแตกต่างหรือว่าจุดอะไรที่เราทำมาแล้วเนี่ยอยากฝากหน่อยให้คนมาดูหรือว่าคนอื่นเนี่ยได้เอาแนวคิดนี้ไปหลังจากมาดูเรา
นะครับก็หลักๆเลยของที่นี่นะครับที่เป็นแนวคิดหลักๆเลยก็คือ หนึ่งเลยก็คือเรายังมองว่าวิถีของการทำสวนยางเนี่ยมันยังไปได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มันยังทำอะไรได้อีกเยอะมาก ในสวนยางที่เรามีหรือที่แต่ละคนมีนะตอนนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าในการที่เราจะต่อยอดกิจกรรมต่างๆที่มันอยู่ในสวนยางเนี่ย ถ้าจะให้มันเกิดเป็นรูปธรรมอ่ะอาจจะต้อง อาจจะต้องเสียเวลากับการวางแผนนิดนึง ว่าจะทำอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญเรามีองค์ความรู้พวกนี้หรือว่าได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้จากแปลงต้นแบบต่างๆ ที่เขาทำแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยย่นระยะเวลาได้เยอะเลย นะครับ ซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สามารถ เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ เราถ่ายทอดความรู้ให้ฟรีเลย แต่ว่า
ที่นี่เปิดทุกวันไหมปกติ
จริง ๆ บ้านเรา
ดุยมาเลยไม่ได้ต้องนัดหมาย
ต้องนัดหมาย นิดนึง
<laughs> เออ
ถ้าให้ดีก็เข้าปกติเราจะเปิดให้เข้ามาเรียนทุกวันอาทิตย์
อ๋อสะดวกกว่า
วันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่ง ใช่วันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีที่สุดเลยก็คือต้องนัดมาก่อน
อ่า อ่า
นะครับก็โทรมานัดก็ได้ก็0862822176
นี่เบอร์ของ
เบอร์ผมเลย
อาบู
อาบูแล้วมีเบอร์เดียวหรือมีอีก
นะครับ
เบอร์ซิมก็0982472928ค่ะ
ติดต่อได้ทั้งสองเบอร์
ได้ทั้งสองเบอร์เลย
ได้ทั้งสองเบอร์แต่ถ้าให้ดีให้ทักแชทมาใน Facebook
ใช่
Facebook ว่า
สวนไผ่อาบูตามนี้เลยนะครับ
สวนไผ่อาบู ตามนี้นะครับ
ตามนี้เลย
เพราะว่าเวลาทักแชทมาผมจะเข้าไปดูโปรไฟล์ก่อน
อ้าวแสดง <laughs>
เพราะ
เป็นการกรองก่อนกรอง
ไม่ได้ต้อนรับทุกคน
ใช่
กรองก่อน
เราจะไม่ได้สอนทุกคนคือเราจะไปเลือกก่อนว่า เขาอยู่ใน feel ที่พร้อมหรือยังที่จะทำถ้าเขาพร้อมเราจะนัดมาไวหน่อย
โอ
แต่ถ้ายังเป็นสายบันเทิงยังไม่ใช่อยู่ใน
เค
feel นี้ก็คือเรานัดไปไกลๆก่อน
คือให้ไปปรับความคิดก่อนอะไรอย่างนี้มั้งใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเขาตั้งใจจริง
ก็ว่ากัน
เขาจะรอได้ เขาจะรอได้ยังไงเขาก็มาอยู่ดี นะครับ
โอเคนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งที่จะต้องให้คนมาชาร์จไฟชาร์จพลังอีกรูปแบบหนึ่งนะครับลุงกรมขอบพระคุณสวนไผ่อาบูและน้องซินนะครับขอบพระคุณในการติดตามนะคร
ครับ
ับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ